เออ ฉันกลับมาแล้ว ที่บ้านงั้นเหรอ เออเออ คาร่า พาปารัส แล้วผ้าพันคอฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย แล้วทำไมตาของฉันเจ็บจังเลย โอ้ โอ้ฉันจำได้แล้ว ฉันพยายามที่จะทำให้เขามีความรู้สึก ฉันพยายามที่จะช่วยเขา แต่ว่า เขาก็ทำร้ายฉันซะก่อน ฉันช่วยเขาเอาไว้ไม่ได้ นี่หยุดเถอะ ฉันไม่อยากจะทำร้ายนายนะ <laughs> ง่ายจะตาย <laughs>
Swap ปะทะ Killer
เออ <laughs> เฮ้ย เนอะ เออ เฮ้ย อืม เออ เฮ้ย เฮ้ ฮะไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่ไง เอาจริงๆฉันก็เคยมีเจ้าพวกนี้เหมือนกัน แต่ฉันเลือกที่จะเอามันออก แต่ว่าทำไมนายต้องทำร้ายตัวเองด้วยล่ะ นายไม่เข้าใจหรอก <laughs> มันคงจะไม่สนุกแน่แล้วฉันไม่เอามันออกนะ ฮะเออนี่เออ
เออ
นี่ พวกเราไม่ต้องสู้กันเลยนี่ นายก็แค่ต้องการที่จะหยุดความเจ็บปวดนี่ <laughs> นายจะรู้ได้ยังไงว่าฉันต้องการอะไร ฉันไม่มีความรู้สึกอีกต่อไปแล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ร้องได้ดีนะ ฮะ เออ เออรับนี่ ไปซะเถอะ ได้โปรด หยุดเถอะ เออ มันเจ็บจังเลย โอ้ไม่ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆเรามาหยุดเรื่องนี้กัน แล้วเป็นเพื่อนกันเถอะนะ เฮ้เฮ้เฮ้ นายรู้อะไรไหม มันมีบางอย่างในตาของแก โง่จังเลยนะแกเนี่ย ฉันคงจะได้มีความสนุกกับแกนั่นแน่ เออ อีกนิดเดียวเออ ฮะ เออ sans ไปไหนนะ คงจะอยู่กับพวกนั้นละมั้ง ฉันว่าฉันไปที่ร้านมัฟเฟ่ต์ดีกว่า หวัดดี sans เหรอ เออ ทำไม หยุดเถอะเอออาเออ เออ เออ ทำไมแกถึงคิดว่าฉันจะกลายเป็นคนดีได้ครั้ง ฉันฉันเชื่อว่า ทุกคนสามารถ เป็นคนดีได้ ถ้าพวกเขาแค่ลองทำ เออฮะ ถ้าการตายของฉันทำให้นายมีความสุข มันก็โอเคแล้วล่ะ ลาก่อน พี่ชาย เฮ้อ แกก็พูดเหมือนพวกมันนั่นแหละ นี่ เอออืม เป็นไรเหรอฮะ เหมือนนายกำลังจะถูกแยกเป็นชิ้นๆ เฮ้อโง่นัก เฮ้อเนี่ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดชะมัดเลยผ้าพันคอเนี่ย เออ papyrus เหรอ คาร่า อ๋อเอ้ยทำไมคาร่า อ๋ออ๋ออ๋อเธอเป็น swap นี่เอง ฉันไม่ชอบมันเลย จริง